ถ้าไลฟ์สดแล้วไม่เวิร์กให้แก้แบบนี้ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เป็นมือใหม่ไลฟ์สด แล้วพอเริ่มไลฟ์ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีคนมาดูไลฟ์ของคุณ คอมเมนต์ก็ไม่มี คุณก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเอง แล้วทุกครั้งที่คุณออกไปอยู่หน้ากล้อง ออกไปไลฟ์สด คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเอง มันเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราฝืนตัวเอง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเราเห็นผลลัพธ์แบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าคุณจะไม่อยากจะไปต่อ ไม่อยากจะออกมาหน้ากล้อง การออกมาไลฟ์สดแบบไม่มีความสุข จะบอกเลยค่ะว่าอาการหรือลักษณะต่างๆที่คุณเป็นอยู่นั้นครูตุ๋ยก็เคยเป็นมาก่อนครูตุ๋ยเคยเป็นมือใหม่ในการไลฟ์สด แต่วันนี้ค่ะทำไมครูตุ๋ยสามารถเปลี่ยนแปลง แล้วเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการไลฟ์สดได้ เนื่องจากว่าครูตุ๋ยมองตรงนี้ก็คือว่ามองที่ผลลัพธ์ที่เราจะได้หลังจากที่เราผ่านแรงกดดันนั้น นั่นก็คือการที่เราอ่ะการที่เราทำใหม่ๆเนี่ยมันจะมีอะไรที่ห่วยแตกอยู่แล้วสำหรับมือใหม่ มือใหม่ทำอะไรก็ห่วยแตก แต่ทีนี้เรารู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยเราจะมีผลลัพธ์อะไร ช่องเราจะเจริญเติบโตอย่างไร มือใหม่ทำอะไรก็ห่วยแตก แต่ความห่วยแตกนั้นจะหายไป ถ้าคุณได้ลงมือทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำบ่อยๆ เมื่อคุณคุ้นชินกับกล้อง คุณจะรู้สึกเลยว่าการไลฟ์สดนั้นมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก การคิดหัวข้อหรือการดึงดูดผู้คนในช่องนั้นจะเป็นอะไรที่ธรรมดามาก วันนี้ถ้าคุณยังรู้สึกว่าการไลฟ์สดมันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณนะคะ คุณสามารถติดตามในช่อง YouTube ครูตุ๋ย Channel ได้ ครูตุ๋ยได้นำความรู้นะคะ ในการค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง ในการพัฒนาตัวเองจากคนไม่กล้าไลฟ์ในการไลฟ์สด แต่เราจะเปลี่ยนอย่างไรอย่างค่อยเป็นค่อยไปฉบับมือใหม่จริงๆนะคะ ความรู้ครูตุ๋ยได้บรรจุไว้แล้วนะคะ ในช่อง YouTube ครูตุ๋ย Channel ฝากติดตามด้วยค่ะ ครูตุ๋ยไลฟ์เปิดค่ะ